โก ภาวะอภิวาทนาสีลิสนิ จังวุ
ราปริปูเรนติสาครัง เอวะเม
ปัจจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง พลัง
ถวาย ให้ถวายให้ทั่วถึงกินให้ทั่วถึงให้ทั่วถึงกัน ตั้งแต่พระเถระอนุเถระจนถึงศรัทธาญาติโยม พระหัตถ์
รัตนตยเตชะสา โอ คาโลกาปริยเวรันตุ
แก่ให้ทั่วถึงกัน ตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้ก่อน ยะถาวาริวหา
โย สุขี ทีฆายุ
ราปริปูเรนติสาครัง เอวะเม
รัตนตยเตชะสา โอ คาโลกาปริยเวรันตุ
วะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ ทานังยะถาสุขัง ปริปุชันตุ จะมีอาหารทั่วถึงกัน พระสงฆ์พุทธศาสนานี่ท่านให้พูดถึงกันศรัทธาญาติ
โร กุ ตินาสตุมาเต ภาวะ วันตรา
ทานังยะถาสุขัง ปริปุชันตุ จะมีอาหารทั่วถึงกัน พระสงฆ์พุทธศาสนานี่ท่านให้พูดถึงกันศรัทธาญาติ
โร กุ ตินาสตุมาเต ภาวะ วันตรา
ราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมทานังยะถาสุขัง ปริปุชันตุ จะมีอาหารทั่วถึงกัน พระสงฆ์พุทธศาสนานี่ท่านให้พูดถึงกันศรัทธาญาติ
โก ภาวะอภิวาทนาสีลิสนิ จังวุ
แก่ให้ทั่วถึงกัน ตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้ก่อน ยะถาวาริวหา
รัตนตยเตชะสา โอ คาโลกาปริยเวรันตุ ปัจจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฏ
ปุรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเม ทานังยะถาสุขัง ปริปุชฌันตุ จะมีอาหารทั่วถึงกัน พระสงฆ์พุทธศาสนานี่ท่านให้ทั่วถึงกัน ศรัทธาได้
Ratanattayatejasā Dukkharogabhayā verā
Eva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu.
Āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Dānaṃ yathā sukhaṃ paripucchatu. จะมีอาหารทั่วถึงกัน พระสงฆ์พุทธศาสนานี่ท่านให้ทั่วถึงกัน ศรัทธาได้แก่ทั่วถึงกัน ถ้าตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้ก่อน ก่อนเสีย Yathā vārivahā ด้วยตลอดเวลาศรัทธาญาติโยมลูกหลาน แต่เมื่อกี้พระที่ท่านจะเค ภันเต คล้ายๆ ว่าอาหารที่จะ
Apacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti.
Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso. ถวาย ให้ถวายให้ทั่วถึง กินให้ทั่วถึง ให้ทั่วถึงกัน ตั้งแต่พระเถระ อนุเถระ จนถึงศรัทธาญาติโยม คฤหัสถ์ Pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva
Bhava abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhā
Eva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu.
Apacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti.
ด้วยตลอดเวลาศรัทธาญาติโยมลูกหลาน แต่เมื่อกี้พระที่ท่านจะเค ภันเต คล้ายๆ ว่าอาหารที่จะ
Apacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti. Sukhī dīghāyuko Ratanattayatejasā Dukkharogabhayā verā Ratanattayatejasā โอ คาโลกาปริยเวรันโอ เวระ รัตนตยเตชะสา โอ คาโลกาปริยเวรันโอติอายุวันโน สุขัง พลัง
วะอิโตทินังเตสานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ
เวระ รัตนตยเตชะสา โอ คาโลกาปริยเวรันโอ
ด้วย ตลอดเวลาศรัทธาญาติโยมลูกหลาน แต่เมื่อกี้พระ ที่ท่านจะเคปันเตคล้ายๆว่าอาหารที่จะ
เวระ รัตนตยเตชะสา โอ คาโลกาปริยเวรันโอ โย สุขี ที ฆายุ
แก่ทุกคนกัน ตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาก่อน ยะถาวาริวหา
โย สุขี ที ฆายุ
แก่ทุกคนกัน ตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาก่อน ยะถาวาริวหาสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนรตุยะถามณิโชติ ระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุ
สัพพะยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุ
สัพพะ ด้วย ตลอดเวลาศรัทธาญาติโยมลูกหลาน แต่เมื่อกี้พระ ที่ท่านจะเคปันเตคล้ายๆว่าอาหารที่จะ
วะอิโตทินังเตสานังอุปกัปปติ
อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ แก่ทุกคนกัน ตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาก่อน ยะถาวาริวหา แก่ทุกคนกัน ตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาก่อน ยะถาวาริวหาสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนรตุยะถามณิโชติ ระโส แก่ทุกคนกัน ตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาก่อน ยะถาวาริวหาโมยา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะติอายุวันโน สุขัง พลัง โก ภาวะอภิวาทนาสีลิสนิ จังปุ โมยา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโมยา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะวะอิโตทินังเตสานังอุป